เอาละครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กับเกม Bleach Brave Soul นะ วันนี้อยู่กับกาชา10เลือก1นะครับ แล้วก็กาชาฟรีรายวันนะครับ ก็ขออนุญาตพูดเกี่ยวกับกาชา10เลือก1หน่อย ตอนนี้เขาก็มีมาให้เราเปิดแล้วนะ คือเราต้องเลือก10ตัวแล้วเราจะได้1ตัวในนี้นะครับ ก็จะมาตั้งแต่วันที่31เลยหรือว่าเมื่อวานนั่นเองนะครับ ก็เป็นกาชาที่ ดีถือว่าดีอยู่นะ เราต้องเลือกทั้งหมด10ตัวที่เราอยากได้นะครับ <coughs> อย่างที่1เลย เลือกตัวที่มีประโยชน์ครับ เลือกตัวที่จำเป็นต้องใช้ เลือกตัวที่แรง เลือกตัวที่เราอยากได้นะครับ เลือกประมาณนี้ ก็แล้วแต่เราเลยคร่าวๆอันนี้ก็ตัวที่มีประโยชน์นะครับ ผมก็ จะเปลี่ยนเป็นตัวที่ผมอยากได้แทนนะครับ ก็เป็นตัว ที่แรงด้วย เดี๋ยวขอหาดูก่อน โลด มันจำเป็นต้องใช้ครับ โอเคคร่าวๆประมาณนี้แหละ เอาเลย โอเคครับ ได้ไว้ครับ ถือว่าโอเคได้อยู่นะ ถือว่าคุ้มนะ ไว้แรงมากนะครับ ต่อไปเป็นกาชาฟรีรายวันครับ ก็จะมีอยู่10วันครับ แล้วก็จะได้การันตี5ดาว1ตัวใน สเต็ปที่10ด้วยครับ แล้วก็ในระหว่างวันนี้วันที่1ถึงวันที่9นะครับ เราจะได้หรือไม่ได้นี่ก็แล้วแต่ดวงเราเลยนะครับ ก็จะมาถึงวันที่15เลย ตัวแรกเป็นตัว drop นะฮะ ชุดแรกๆแถวบนสุดเป็นตัว drop ทั้งหมดนะครับ เนลฟ้าเป็นตัว boost นะครับ boost สาย ATK นะฮะ อิคาคุก็เป็น drop นะครับ ลูเคียเป็นตัวแรง งินเป็นตัวบล็อกระบลีกของทุกสังกัดนะครับ โทชิโร่เป็นดันกิวครับ ฮินาโมริ drop หยาดน้ำครับ โซมารีบล็อกการหลบหลีกเหมือนกันครับ ยามี่ผมไม่แน่ใจนะ อุน ก็ไม่แน่ใจให้ไม่ค่อยได้ใช้นะครับอุกิทเกะ ตัวนี้จะเป็นตัว drop นะฮะ drop น้ำหอม เบียคุยะก็ drop ครับ โรสก็ drop ครับ drop ดันกิวแต่ละตัว มัน ทุกตัวมีประโยชน์หมดนะในเนี้ย รวมๆแล้วมีประโยชน์หมดครับ บางตัวไม่ได้ drop ก็ใช้ใน ดันกิลเหมือนกัน แล้วก็แอบมีอิจิโกะเขียวมาด้วยนะครับ ก็ใครได้ก็ถือว่าโชคดีแล้วกัน ต้องไปเปิดกันนะ ทั้งหมด 10 วัน ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะลองเปิด 1 สเต็ปก่อนเลย ไป วุบ สเต็ปที่ 1 ก็นั่นแหละครับ วันแรกส่วนใหญ่มันจะไม่ได้นะ เป็นเรื่องปกติเลย โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสำหรับการเปิดกาชา สวัสดีครับ